คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำการกำจัดวัชพืชด้วยวิธีแบบออร์แกนิกกันนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเราก็ยังใช้เครื่องตัดหญ้าในบางจุดที่เราต้องใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นจุดเปราะบางอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ก็คือจุดที่มีวาล์วน้ำสายน้ำแล้วก็ท่อน้ำนะครับ ซึ่งถ้าหากเราใช้เครื่องตัดหญ้าก็อาจจะทำให้ระบบน้ำของเราเสียหายได้นะครับ ยังดีนะครับที่เราได้เครื่องมือในการเกี่ยวหญ้ามาใหม่นะครับ เป็นเคียวเกี่ยวหญ้าที่ไว้สำหรับ เกี่ยวหญ้าโดยเฉพาะนะครับ เขามีด้ามยาวนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะเกี่ยวง่ายแล้วก็ไม่ปวดหลังนะครับ และมือฉมังในการเกี่ยวหญ้าประจำสวนเราก็คือแม่บ้านของเราเองนะครับ ก็ถือได้ว่าใช้งานได้ดีนะครับ แม่บ้านนี่ชอบมากนะครับผม เนื่องจากว่าในสวนของเรานะครับ มุ่งเน้นที่จะทำเป็นเกษตรปลอดภัยนะครับ ดังนั้นเราจึงจะไม่ใช้สารพิษในการกำจัดหญ้านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดหญ้าหรือการกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับ เราก็พยายามจะเน้นวิธีแบบออร์แกนิกนะครับ ซึ่งมันก็ได้ผลอยู่นะครับ แต่ว่าแป๊บเดียวครับ แมลงหรือว่าหญ้าก็เกิดขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าวิธีออร์แกนิกก็คือเขาจะใช้ได้แค่ชั่วคราวนะครับเพื่อนๆ แต่ข้อดีของการใช้วิธีแบบออร์แกนิกเนี่ยก็คือว่าเราจะไม่มีสารพิษตกค้างอยู่ในพืชผักหรือว่าต้นไม้ของเราหรือว่าดินหรือว่าน้ำครับ ก็คือก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับทั้งคนและก็สัตว์นะครับ แต่ข้อเสียก็คือไม่ว่าจะเป็นวัชพืชหรือว่าแมลงนะครับ ก็จะกลับมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับ แต่เราก็ต้องขยันทำนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งนอกจากเราจะใช้วิธีแบบออร์แกนิกโดยใช้เครื่องมือต่างๆแล้วนะครับ เราก็ยังเสาะแสวงหาชีวภัณฑ์นะครับ ที่เป็นเกี่ยวกับอินทรีย์ครับ เพื่อจะมากำจัดทั้งวัชพืช แล้วก็กำจัดทั้งแมลงอยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทดลองนำชีวภัณฑ์บางชนิดนะครับ มาใช้ในสวนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื้อแบคทีเรียในการกำจัดแมลงนะครับ หรือจะเป็นการกำจัดวัชพืชด้วยสารอินทรีย์ เราก็กำลังมองหาอยู่นะครับ ว่าจะใช้อะไรดีนะครับเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าการที่เราจะทำสวนเกษตรให้เป็นเกษตรปลอดภัยได้นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ นี่ขนาดเรายังไม่ได้พูดถึงนะครับ เกษตรแปลงใหญ่ที่อยู่รายล้อมสวนเกษตรของเรานะครับ ที่เขาก็คงใช้สารพิษในการกำจัดวัชพืชกำจัดแมลงศัตรูพืชกันอยู่นะครับ แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนความคิดของคนที่เขาทำเกษตรแปลงใหญ่ และเขาใช้สารพิษอยู่เป็นประจำให้กลับมาทำเป็นเกษตรปลอดภัยอย่างเราได้นะครับ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ก็จะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ใครที่วางแผนที่จะออกมาทำเกษตรเหมือนผมนะครับ ก็ให้วางแผนทำเป็นเกษตรปลอดภัยเป็นอย่างน้อยนะครับ หรือถ้าใครจะสามารถทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่เยี่ยมมากเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ